ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ เออ ก็มาใส่โค้ดกันอีกแล้ว มา เริ่มใส่โค้ดกันเลย เราจะไปแบบไวๆเลยนะฮะ เอาโค้ดอันนี้นะฮะ มาพิมพ์ตามเรานะ ประมาณนี้ฮะ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะ redeem เสร็จแล้วก็ใส่ไปแล้วนะ มาฮะ ไปอีกโค้ดหนึ่ง แล้วทุกคนไปเปิดลุ้นกันเองนะว่ามันเป็นอะไร อ่ะฮะ ก็มาต่อฮะ ขอโทษนะพิมพ์ผิดฮะ จริงๆมันเป็นตัว E นะไม่ใช่ S อันนี้ทุกคนอาจจะอยากได้มาก เอา A ซ้ำทำไมก่อน A ซ้ำไม่ถูกนะฮะ นี่ก็คืออ่ะให้ทุกคนกด redeem เสร็จเราใส่ไปแล้ว ไม่แน่ใจมากสักเท่าไหร่ว่า เราพูดถูกไหมว่ามันเป็นโล่ของสองแสนซับหรือเป็นโล่อะไร นี่ค่ะ มันเป็นโล่ของสองแสนซับมั้งนะคะโค้ดนี้ เราไปดูโล่ของหนึ่งล้านซับกัน แต่ก่อนไปโล่ของหนึ่งล้านซับเรามีอีกไอเทมหนึ่งแถมให้ทุกคนนะ ก็ไปที่ตรงนี้ฮะ ไอเทมนี้เป็นไอเทมที่เราแถมมาให้นะ บอกเราก็จะบอกว่าเราจะทำสองแสนกับหนึ่งล้านซับนะ แต่ว่าเราจะแถมมาให้สองอันนะโค้ดโค้ดอันแรกกับ อันนี้นะ ตัวนี้นะบอกเหมือนเดิมฮะ Y ฮะ C แล้วก็ แล้วก็ U แล้วก็ B ก็กดตกลงไปเลยฮะ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งเป็นหนึ่งล้านนะ หนึ่งล้าน subscribe มันอาจจะหมดได้นะทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะหมดยังไง หมดตอนไหนไม่แน่ใจ O S ประมาณนี้ฮะ จะกด rename ไปเลยนะ ว่าทุกคนก็ แล้วทุกคนนะก็จะได้อันนี้มาฮะ หนึ่งอันหนึ่งวางก่อน ก็จะได้โล่หนึ่งละโอ๊ยไม่ใช่อันหนึ่งล้านซับอันนี้มานะ อืม ตู้เย็นไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะเนี่ยไหนๆแหละก็มาตกแต่งบ้านเลย ของบ้านรกมากเลยอ่ะเดี๋ยวต้องเก็บแหละ อ่ะตกแต่งดี งั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ มีโค้ดอีกเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวแพ็คเนี้ยมันมีเยอะมาก เดี๋ยวเราต้องมาบอกทุกคนแหละ มันเป็นแบบดีมาก แต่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  ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย